ครับ
ที่อยู่หน้าทางเข้าไว้เนี่ยถ้วยวายอ่ะ
พี่มากินเบียร์เหรอได้ไหมพี่ ผมก็ก่อน
มีเหรอมีเบียร์ปะ
ไม่มี
ไม่กินแล้วมันจะขับไหวเหรอเมาไม่ขับนะ
ไหวไม่มันเดี๋ยวรอ
พี่ต้องแวะจอดเองลงไฟใช่ไหม
ใช่ครับใส่ชุดนักศึกษา
แต่ตอนอุ้มเองไปกับพี่ถูกปะ
วอร์ม
น่าใช่พี่พอบอสจะไม่มา
เฮียสวัสดีครับ
ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คนนี้พี่หลง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คิดเหมือนผมนะ
สามท่อไม่ใช่หรอมึงมานำเฮียอะไรกันเนี่ย
ฝากเลขอะไร
1726ครับ
23 นาที
1726เลข483ครับ2,500
1609ป่ะ
ซื้อเบียร์หน่อยครับ
ครับอะไรครับ
เด็กเชียร์เบียร์วะ
1388ครับ
แต่งตัวไม่ได้นะ
2,500ค่ะเลข483
อย่างนี้เรียกลูกค้าไม่ได้นะแต่งตัว
เลขอะไรนะครับ
483ค่ะ
แล้วคุณจะขับทำไม
คุณ
เท่าไหร่ครับ
ก็คุณเอ็มทำไม
อ๋อเสลียบติดคอนิดหน่อยหนึ่งอ๋อ
ให้ไปแล้ว
อ๋อโอเคครับ มีตีมขายด้วย
ถ้าชักมาไปนั่งกับชักเหรอปกติอะ
700
ใช่ครับบอสหน้าให้ผมไปนั่งด้วยแต่ว่าถ้าผมไปนั่งกับบอสก็เดี๋ยวมานั่งกับพี่นี่แหละ
เอาไหม
มีเยอะไหมครับ
มี
กินนานจังอะ
มีก็มีอยู่ซื้อมา100 อัน
อันนี้มันช่วยอะไร
น้ำมันเยอะน้ำมันเยอะ
อันนี้มันช่วยอะไร
ไปเอา
ให้หลอดสมองรสชาติ
คือคุณก็จะได้ทีละ3ถ้วยอะถ้าคุณเอาหลายอันคุณต้องไป
เพราะปกติมันต้องกินน้ำส้มไหม
ซื้อเบียร์หน่อยครับ
ครับแก้วละ2,500กี่แก้วคะ2,500ครับเลข
นี่เบียร์อะไรอะสิงช้าง
รวงข้าวค่ะรวงข้าวทำจากข้าวออร์แกนิก
แล้วรวม3ท่อนะ
อะไรนะ544
ไม่เอาเบียร์ที่ทำจากข้าวครับ
เอาเบียร์แบบจากไหนคะ
จากคุณได้ไหมทำจากคุณเลย
เนี่ยเป็นคนทำเองเนี่ย
ใช่เหรอผสมอะไรลงไปครับ
ละเลย
เลขอะไรนะครับที่จ่ายตังค์แล้ว
ผสมใจลงไปหรือเปล่าครับเนี่ย
นิดนึงครับแล้วแต่เคสพอทำทีละแก้ว
หนูโสดนะคะหนู
เลขอะไรนะครับหัวหมี
1903ครับ
เอ้ค่ะ
พี่หนูโสดค่ะ
โอ้อันนี้คือช่วงเบรกนิดนึงก็ลั่นบาร์แล้วนะ
ผมโอนไป5,000ครับ
เอาคุณเอากี่แก้วอ่ะ2เหรอ
โสดเหรอครับ
เลขอะไรนะครับ
โสดแล้วโสดไหม
ไม่พี่หลงใส่ชุดนักศึกษานักเรียนญี่ปุ่น
เลขอะไรนะครับ
1903ครับ
ประเมินวะโอ้กินเบียร์ด้วย
พี่ผมพี่ชายผมถามว่าโสดไหมครับพี่
โปรแกรมอะไรนะ
อ๋อไม่โสดน่าจะไม่โสดครับ
ผมมีเมียติดลูกหนึ่งรับไหมครับ
มีลูก12คนเลยค่ะ
โอ้โห
โอ้โห12คนเลยเหรอ
ใช่คนละพ่อหมดเลยเราเป็นพ่ออีกคนไหม
คนละพ่อด้วยเหรอ
ใช่แล้วว่าไงครับเอากี่จาน
คือตอนนี้มันใส่ในตัวได้กี่
ลูกเยอะกว่าพี่อีกว่ะไปดีกว่าฟ้า
มันใส่ในตัวได้กี่จาน
อะไรขนาดนั้น
ดูแบบเม้มๆไหม
ไปแล้วพี่มาแล้วน้อง
ทำไร
เราเปลี่ยนรถเป็นสีขาวกันนะ
บ๊อบอันนี้คือให้พี่เล่นปืนวนอย่างเดียวใช่ไหมไม่ต้องลงไฟเนาะ ฮัลโหลไอ้บ๊อบ
กูปะ
เฮียอ้วนมันไปไหนวะ
ใครได้ยินกูไหม
นี่ครับได้ยินได้ยิน
เฮ้ย
ได้ยิน
ฮัลโหลบ๊อบฮัลโหลได้ยินพี่ปะฮัลโหลฮัลโหล ว่าแปลกๆละ ว่าแปลกๆกูว่าแปลกๆหันมา เฮียไม่ต้องเล่นหรอมั้งวันเนี้ย ไม่ต้องตีกันละมึงแตกก่อน ร้อย ไอ้นี่แตกของจริง ไม่แคส แชทใน Discord อย่างนัว Better now ผมว่าไปมันติกันนะ ดีอย่างน้อยก็ยังมีเวลา ได้ไป ทำงานแป๊บหนึ่ง เปิดแล้วบอกนะ <coughs> มติก็แตก อ้าว เป็นที่ FiveM หรือเปล่า แตกหลายเซิร์ฟ ไม่แต่วัดหลังไม่แตกนี่เห็นในนี่เล่นอยู่ไอ้ดำเล่นอยู่ ใช่ปะ ไม่แตกนะ วัดหลักไม่โดนนะ ไปเล่นอยู่นะ เอียอย่างบ้า เล่นอะไรวะ black market ปะที่ห่า เปิดมาเจอช็อตพอดีอ่ะ
มาไหมครับ
1002ครับ
เฮียดำเขาทำอะไรวะ
คุณหมอครับ
โอ้ยสัตว์นี่ ปากกาอีกแล้ว
ได้ไง
ได้ไหม
ได้ยินครับไม่มีแล้วครับ
เดี๋ยวหมอเดี๋ยวช่าง
ครับนะชัดเจนนะ คือครับนะเมื่อกี้ครับนะชัดๆนะ
จานไก่ของแท้
จานไก่อะไร
ของแท้แท้วะ
แต่กูเดี๋ยวก่อนเอาคนนี้ก่อนเดี๋ยวบอกคนนี้ก่อนที่เขาหลุดข้างๆคนเนี้ยยืนเถียง
เหี้ยแหวนดิไอสัตว์ไม่มาหากูเลยลืมกูละมั้ง เรียกกว่าจะอ่าน เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย ถ้าแซวกูเปลี่ยนเลย นี่มันทำอะไรอะ
โอ้ยเซิร์ฟปิด <laughs> training เซิร์ฟหนึ่งขอโดนไม้หน่อย พี่จะไม่ร้องไห้ใช่ไหม แม่งเซิร์ฟเวอร์ maintenance โกดังท่าเรือเบอร์หนึ่ง พี่จะไม่ร้องไห้นะ ถ้าพี่ไม่ร้องไห้ผมก็ได้เสมออ่ะพี่ชาย ไม่อยาก
ปากดี
โกดังท่าเรือเบอร์หนึ่ง
แล้วถ้าเด็กมันหมดไฟทำไงวะคนดู ผมตีมันหมดไฟทำไงวะ